แม
ครับมาอีกแล้วเป็นไงอันนี้ใหญ่กว่าเดิม
ว โอ
<laughs>
้
หล่อมากพี่
หล่อมากหล่อมาก
หล่อมาก
marking ดีเลยอ่ะ
ใช่
นี่ขนาดว่าแบบยัง กำลังปรับสภาพปรับตัวอยู่นะ
นี่อย่านึกว่าเซนต์บาร์นาร์ดนะ ไม่ใช่นะ
marking เหมือนเซนต์เบอร์นาร์ดมาก
<chuckles> เป็น
คอเคเชียนธรรมดาสีน้ำตาล
เป็น Caucasian-Shepherd ใช่ค่ะ แต่อันนี้สีพิเศษคือขาวน้ำตาล
ครับ
ขาวดำอะ เรียกกันง่ายสามสีอะค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสีแบบนี้ทั้งคอกเลยครับ
ใช่ คือชุดนี้นะคะคลอดมาทั้งหมด
ครับ
เอ่อ แปดตัว
โอ้
มีสีธรรมดาสาม
ครับ
สีพิเศษอย่างนี้ห้าพี่ก็จองสีพิเศษทั้งหมดเลย
อืม จองอีกแล้ว พี่บีต้องจองจองเก่งนะพี่
<laughs> จองจริงๆ มีรูปตั้งแต่ตอนเกิดเลย
เขา แอปไงแอป
เออ
F F ไม่ให้แอป F
เอ
<laughs> คือคือ
อ
อันนี้ไปดูตัวจริงเลยนะคะพี่
ขนาดคุณแม่
ครับ
ไปดูตัวจริง โครงสร้างใหญ่มากตัวนี้ ดูกระดูก นี่คือขนไม่มีนะคะ เพราะว่าคือผัดขน หน้าร้อน
อ่า
สุนัขหน้าร้อนอ่ะนะคะ ในยุโรปขนเกรียนมาก แต่นี่เริ่มมาละ เริ่มมาละขน
แล้วบอกไว้ก่อนไซส์นี่แค่สี่เดือนนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สี่เดือน
ใช่
โอ้โห
พี่เองก็ไม่ได้ ไม่ได้ถึงกับวัดทุกตัวนะคะ แต่ว่าคือเอาเป็นว่าพี่ตัวใหญ่อะ แต่หมายืนต้องไม่ต่ำกว่าเอวพี่อะ เอางี้ดีกว่าคือหัว
พี่บีผมสงสัยหลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมคอเคเชียนหูเขาเขาต้องตัดแบบนี้
ตัดพันเขาต้องตัด
เป็นทรงเขาทรงเขา
อ่ะเป็นทรงเขา แต่อันเนี้ยไม่ตัดหาง แต่ตัดแต่หู
นี่ถ้ากับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ใหญ่ที่ขนยาวที่สุด
ใช่ค่ะ คือใหญ่กว่านิวฟาวแลนด์
ไม่พูดถึงเป็นเป็นหมาขนยาวที่ตัวใหญ่ที่สุด
ใช่
ถูกไหมพี่ใหญ่กว่านิวฟอร์แลนด์ใหญ่กว่า
ใช่ ใหญ่กว่านิวฟาวแลนด์ค่ะ คือกระดูก
ที่บงที่บงที่บงที่เบตอะไรที่ว่าใหญ่ๆ
<chuckles> ลองมาดูคอเคเชียนก่อนแล้วจะทราบ
คอเชียนใหญ่กว่าอีก
เราก็ไม่ ไม่บอกว่า แต่คือพี่บอกได้ว่าใหญ่กว่าแน่นอน
ไม่ไม่พูดถึงพูดถึงนะ อ่า
พวก
เพราะบางคนจะติดว่าทิเบต
ใช่ ต้องมาดูกระดูกค่ะ คือของอันนี้มันดูขนไม่ได้นะคะ มันต้องดูกระดูกสุนัข คุณโจ๊กอุ้มไหวไหมอ่ะ อ่ะ ลองดูอ่ะ
พี่โยแข็งแรง
นี่ท้ากันสดๆแข็งแรง
โยก็แข็งแรง
เออ
เดี๋ยวคนละข้างก็ได้คนละข้างพี่หัวผมหางมา
ได้ได้ได้เอาผมผมลองผม
<laughs> เนี่ย
อ่ะ
ลอง
อ่ะลองลองซิ
พี่ลองก่อน
อันนี้ไม่มีการเตรียมนะ
ลอง ได้อยู่
เดี๋ยวประคองหลังก่อนเดี๋ยวหลังหัก
เนี่ยเนี่ย
ได้อยู่
โอ้โห
<laughs> ตัวนี้ประมาณสี่สิบ
แต่ตัวนี้น่า
สี่สิบนาทีเลยเหรอครับ
<laughs> เนี่ยดูหน้า
โอ้
ดูหน้าเนี่ยเห็นไหมใหญ่มากใหญ่
หอมหอมอาบน้ำมา
เอาแค่นี้เหรอพี่
มาก
เนี่ย เนี่ยครับ
กล้ามกล้ามขึ้นเลยอ่ะ
เนี่ยครับเดี๋ยวจะหอบกันเปล่าๆ
<laughs> ต้องมาดูตัวจริงนะคะ
อืม
ต้องมาชมตัวจริงว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะ ว่าตัวนี้ใหญ่มาก ดูกระดูกแขนนะ คุณโจ๊กเทียบกระดูกแขนคุณโจ๊กอะ เอางี้ดีกว่าอะ
เนี่ยใหญ่กว่าผมนี่
อันเนี้ยกระดูกแขนหมาสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนกว่า
คือเป็นหมาขนยาวที่ตัวใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วนิสัยเขาครับพี่บี
คือนิสัยจริงๆถ้าบอกว่าคอเคเชียนเนี่ยนะคะ ฉลาดมาก
อืม
ฉลาดมากเลยรู้เรื่องอะไรทุกอย่าง แล้วก็เป็นหมาเฝ้าบ้านได้ดีด้วย เป็น guard dog ด้วย เป็น Family Dog ด้วย
Family Box ถ้าบ้านไหนแบบมีเด็กในตัวเล็กๆเขาอยู่ร่วมกันได้แบบ
ใช่ก็เลี้ยงกันไปโตกันไปใช่ค่ะ แล้วก็ใครโตอย่ามาแตะเจ้านายฉันนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยค่ะ
อื ม
แบบนี้เลยนะ น่ารักมากอ่ะพันธุ์นี้ แต่บางคนอาจจะติว่าเอ้ย Caucasian ขนยาวไปหน่อยอะไรไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเลี้ยงได้ไม่ได้ว่าต้องอยู่แอร์อะไรตลอดนะคะ
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
นี่สี่เดือนเองเหรอเนี่ย
จริงๆสี่เดือนสี่เดือนกว่าๆจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้โม้ดูได้
โอ้โห
ดูฟันสุนัขนี่ต้องมาดูฟันได้
เพราะหมาหมาถ้าถ้าถ้าจะเดินทางมันต้อง
เห็นไหมยังไม่เปลี่ยนฟันเขี้ยวเลยเห็นไหมคะ ยังติ้วเดียวเอง
หมามันจะเดินทางมันต้องมีสี่เดือนถึงจะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ส่งออกมาได้ปีสามเดือนกว่าสี่เดือน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ที่บางคนบอกโหอยากได้หมาเดือนกว่าจะเอาหมาหมานอกนี่มันไม่มีไม่มีทาง
เนี่ย <chuckles> ใช่ใช่
สายพันธุ์นี้เขา
สองเดือนยังไม่ได้เลย
ฮะ
ตัวใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
ใหญ่ใหญ่ค่ะคุณโจ๊กอีกสักรอบไหมคุณโจ๊ก
ฮะ
อีกสักรอบไหม
พอแล้วพี่ นี่เดี๋ยวไม่เหลือหลายตัว
พี่บีเขามีอะไรกับผมอะฮะ
ใครเป็นแขกรับเชิญอ่ะเขาหลอกอุ้มหมดอ่ะพี่เขาหลอกอุ้มหมดอ่ะ
อุ้มอุ้ม แต่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
<laughs> นะ
ในความเห็นพี่โจ๊กว่าตัวนี้เป็นไงพี่โจ๊กชอบยังไงฮะ
ตัวนี้ถ้าถ้าโดยสายพันธุ์ผมไม่ได้สัมผัสมันมากนะคอเคเชียน
ครับ
อ่ะยืนสวยๆยืนสวยๆ
แต่ถ้าเมื่อกี้แอบเล็งอยู่ตัวนี้ฟอร์มสวยมาก
ครับ
ถ้าตอบหน้าดูดูมันมันถ้าเป็นคนนี่ผมว่าหล่อหล่อเลยอ่ะ
ครับ
คืออย่างผมเองอ่ะเวลาผมจะมีสัตว์เลี้ยงสักตัวนะ
ครับ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
ใครใครก็อยากได้ที่มันสวยเลยเฮีย
นั่ง
ใช่
แต่สุดท้ายอ่ะ
นั่งอ่าอ่าอ่านั่ง
เราไม่ได้ตัวที่เราเล็งหรอก
ครับ
มันจะต้องแบบมันเหมือนมันปิ๊งกันอ่ะ
ครับ
เราเราปิ๊งตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้สวยที่สุดหรือชอบที่สุดมันปิ๊งตัวเนี้ยเราจะจะรัก
ชอบตัวนั้น
เพราะฉะนั้นต้องมาดูที่ฟาร์ม
ครับ
เนาะผมว่านิสัยนิสัยน่ารักมากเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยดีดอะ
ไม่ดีดอันนี้อันนี้
ไม่ดีด
ไม่ดีใช่
นิ่ง
คือพี่ชอบหมาใหญ่แต่พี่ไม่ชอบที่ซนมากที่เห่ามากเพราะฉะนั้นอย่าง
ครับ อืม เหมือนกันเลย
Caucasian เนี่ย boerboel เงี้ยพี่ชอบ
ผมชอบหมาขี้เกียจด้วยครับหลับทั้งวันเนี้ยนะแม่
<laughs> หลับทั้งวัน
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรนอนทั้งวันไม่ต้องเหนื่อยพาไปวิ่ง
บ้านไม่พังบ้านไม่พัง
<laughs>
ว่าไม่พังไม่พัง
แต่อย่างอย่างอย่างนี้ไม่หลับทั้งวัน อันนี้วิ่งเล่นอะไรน่ารักฉลาดมาก
แต่เหนือนอกจากความสวยผมผมสัมผัสได้เลยว่าตัวเนี้ยนิสัยดีมาก
ใช่
แล้วเราอยู่กับเขาเราไม่เหนื่อยแน่
เห็นไหมคะว่าไม่ลิงไม่ดีด
อืม เออหมา
นิ่ง
หมาอย่างเงี้ยพวกนี้ธรรมชาติเขาก็ไม่ได้เห่าไปเรื่อย
ใช่ ไม่ดีด ไม่ค่ะ ไม่ปากเปาะ ไม่ปากเปาะ
อืม
ไม่ปากเปาะ
จริงอะเป้า จริงอะเป้า
<chuckles> ตัวนี้รอรอดูโตนะ ตัวนี้มีหล่อมาก ถ้ายังไม่ไปซะก่อนนะคะ
อืม
จริงๆจริงๆตัวนี้จะบอกว่ามีคนจองแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้มารับ
ว้า อ่าแต่ถ้าใครอยากมาดูก็มา
ยังไม่ได้มารับ นะคะ
มีอีก
พี่บีใจดีพี่บีใจดีนะครับ
ยังมีพี่น้อง <laughs> แวะมาคุยกันค่ะได้
พร้อมให้ทุกคนเข้าเข้าบิด
<laughs> คือคือจริงๆหลายคนนะคะ ต้องต้องเรียนอย่างนี้นิดนึงบางคนเนี่ยมาถามราคากันทางเพจเยอะ เราก็อยากให้มาดูคุณภาพก่อนนะคะ
มันมีหลายราคาด้วย
มันมีหลายราคาด้วยเพราะสุนัขเราเยอะ
แล้วที่สำคัญผมว่า เห็นในรูปอะไม่ไม่เท่าตัวจริง
ใช
อันนี้บอกได้เลยนะครับ
่
หมาแทบจะทุกตัวเราเห็นในรูปอาจจะแบบ
ใช่ ใช่
เอ๊ะมันก็น่ารักดีแต่พอตัวจริงมันว้าวแบบ
อา ใช่ค่ะใช่
ไอ้ที่คิดว่าใหญ่มาเจอตัวจริงใหญ่มาก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ๆ หรือบางตัวดูในรูปตัวจริง เอ๊ย ในรูปไม่สวยเลย แต่ตัวจริง โอ้โฮ ใช่ไหมคุณโจ๊ก มันบางตัวก็ถ่ายรูปไม่ขึ้น
มันต้อง
หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ต้องมาเห็น
ใช่
ครับ
ต้องมาคุยแวะกันมาดูนะคะที่ Asia Big Dog นะคะ
ยังไม่หมดเดี๋ยวเรามีอีก
รังสิตธัญญะคลองแปดเดี๋ยวเรามีอีก
ฮะ
ยังไม่หมด
นะคะมีหลายสายพันธุ์
เดี๋ยวมีอีกสายพันธุ์หนึ่ง
มีอีกสายพันธุ์หนึ่ง
<chuckles> อีก
อ่า เดี๋ยวให้
โอ้นี่
สอง สิ สาม สิ
อ๋อเหรอฮะ
มีทั้ง cane corso เรายังไม่ให้ดูเลย Bernese เอยแล้วก็
โอ้นี่
อ่า
boerboel
โชว์หมด
มามา
สุดท้าย
ฟาร์มเลยวันเนี้ย
พี่โจ๊กมาต้องล้วงมาให้หมด
ใช่ๆ
ครับผม
<laughs>